น่าจะตายน่าจะไม่รอดอ่ะ สองสามสี่ ห้าหก หนึ่งสองสาม สองสาม เรียบร้อย หนึ่ง ยิงก่อน ออกทีนึงยิงหนึ่ง ยิงออก เราต้องหนีตัวหอกตัวเดียวเลย กระโดดยิง จบตัวที่หนึ่ง เฮ้ยโอ้โห คิวหน่อยไม่ได้นึกไงวะ โอ้ย ข้าวเหรอ ขอตัวนี้แทนแล้วกันนะ สองสามโอเค ยิงหนึ่งยิงสองยิงสาม เฮ้ยลูกธนูตู้ เป็นลูกดอกตู้ กี่พันนั่นน่ะรู้เปล่า กี่หมื่น โอ้ สอง หนึ่ง เรียบร้อย ธนูอัดต่อ เราต้องเก็บทุกดอกไว้ อืม โอ้โหยิงไม่โดดไปตูด อ่ะเอาไปเลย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 อิ่ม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 ไหมล่ะอิ่มเซ คือถ้าบอกว่าอะไร อันนี้คือ one take นะจากตั้งแต่เริ่มเข้ามาในนี้ ไม่ได้เก็บของอะไรเลย บอกไม่กันเด้อนะพอดูทีม โอ้ย เอาไงเมื่อกี้ ลืมตาลาย ไม่ได้มอง ไม่ได้มองไอ้นี่เลยนะ อุ้ยตาย วิ่งทีนึง ไม่ทัน โอ้ย โอเค พักสายตาแป๊บนึงเซ ให้กูพักนิดนึงนะ โอเค let me rest โอเค let me rest โอเค เยี่ยม เออ ไม่ถึงละเซ ไม่ถึง โอ้ย เพิ่งเห็นไหมเนี่ยว่ามีอะไรติดไหลเราเมื่อกี้ เออ ยังอะไรมันยังติดไหลไม่เลิกเลยเหรอ หนึ่ง สอง อืม stamina วิ่งออก หนึ่ง สอง โอ้กระสุนไม่มี หนึ่ง เอาล่ะอะไร อันไหน อันไหนซื้อได้ อันไหนซื้อได้ อันนี้ก็ได้วะ เฮ้ย มันไม่ติดพิษ เฮ้ย มันไม่ติดเลือดออก เปลืองเสียดายของ อันนี้ก็ได้นะ อันนี้ก็ได้นะ เออ เอาอันไหนดีวะ เออเออกินก่อนไม่ว่ากัน เออ อันนี้ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ เดี๋ยวต้องไปซื้ออยู่ดี อ้าว เรียบร้อยแล้วเหรอ ทำอะไรครับ นี่ โดนลองโบเก๊ยิงตรงๆ อ้าวเฮ้ย โง่ อันนี้โง่เอง โง่เองมากๆเลย <laughs> เขาเรียกว่าอย่าเล่นอย่ากิน cocky ครับเป็นชีวิตนี้ เล่น Dark Souls ห้ามกิน cocky cocky เท่าไรเดี๋ยวคุณกลับไปเปลี่ยน ว้าว first try แต่ไม่แปลกเพราะว่าส่วนตัวของที่บวกค่อนข้างสูงมาก เพราะว่า ก็ ตามนั้นแหละ ก็ <laughs> เพราะว่านั่งเล่นเรื่อยๆ มาเคลียร์ Celis จริงๆ จังๆทีหลังอะขี้เกียจ guide list เลยไม่ใช่ Celis guide list เดี๋ยว เอ่อ stat ตรงไหนวะอ๋อเบลอ คือ เบลอหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ยมันอากาศมันร้อนประเทศไทย กล้องก็กล้องก็เบลอเห็นไหม กล้องก็เบลอตามด้วยเลย ภาพเบลอไปก่อนนะ ก็ที่ใช้นะ จะเป็น แบ็คโบบวกเก้าซึ่งบวกเก้าก็สูงมากอยู่แล้วถูกปะแต่ว่าโดยพื้นฐานถ้าสมมติว่าคุณเริ่มเกมมา คุณสามารถได้บวกสิบภายในหนึ่งชั่วโมง ถ้าคุณเร็วพอ มีคนโชว์ มีคนทำไว้แล้วว่าบวกสิบเร็วทำยังไง ซึ่งส่วนตัวก็ทำงานได้ และส่วนตัวได้ทำมันชื่อว่าอะไรนะ ไปเล่น Glitch ไป Climbing from Azula อย่างรวดเร็ว ซึ่งส่วนตัวก็โอเคชอบ อยากจะไปลองตบ God Skin Duo ตั้งแต่แรกๆดู เพราะถ้ากด อะนะตบติดก็ happy easy ชีวิต ยาวๆแล้ว <coughs> แต่ กลัว quest พังก็เลยไม่ได้ไปตบนะ อ่ะบวกเก้าอันนี้บวกสิบ พันเล่บวกสิบ คือความจริงพันเล่ไม่จำเป็นต้องบวก เพราะว่าที่เราเอายิงมันเมื่อกี้คือเน้นที่ยิงทำให้ตัวแตก ตัวแตกคือ poise poise กับ damage คนละอย่างกัน ภาพกูหายเออยังโอเค poise กับ damage คนละเรื่องกัน แค่นั้นแต่ที่ว่าว่าทำไมถึงสิ่งที่เกิดขึ้นคือยังไง สำหรับ Crystallian มีสิ่งที่เราต้องรู้อย่างแรก มัน อึดกับทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้ ยกเว้นแค่สองสิ่ง มันอึดเวท อึดแสง อึดไฟ อึดสายฟ้า อึด ธาตุทุกอย่าง อึด ติดเลือดออก เพราะว่ามันเป็นคริสตัล มันจะติดเลือดออกยังไง Scarlet Scarlet Rot สืบสายสีแดง มันก็ได้ใส่เราเมื่อกี้ มันก็คงไม่ติดหรอก อันนี้ไม่มั่นใจว่าติดไหม ส่วนพิษ ก็ไม่น่าจะติดง่ายเหมือนกัน กับต่อให้ติดก็ไม่น่าจะคุ้มค่า มีแค่สองอย่างที่มันแพ้ คือ การโจมตีแบบทุบหรือ strike strike คืออาวุธไหน ดูตรงไหน ตรงไหนวะ เนี่ยเห็นตรงเนี้ยเขาว่า strike อยู่ใต้คำว่า hammer ส่วนอันนี้ เป็น slash slash เห็นเขาบอกว่าแพ้ slash ด้วย ส่วนตัวยังไม่เคยลองนะ เพราะตอนสู้ก็เธอนั่น ถ้ารู้ว่ามันแพ้ slash ส่วนตัวหยิบ slash มันวิ่งฟาดเล่นแล้ว <laughs> ไม่รู้ไง ชอบ slash มากกว่าไอ้ strike อ่ะ แล้วสิ่งที่ทำคืออะไร เราใช้สำหรับหน้าไม้และธนูทุกประเภท โดย stat พื้นฐานเลย มันจะเป็น piercing หรือ thrust ก็คือการแทง ทำไมต้องทำท่านี้วะเนี่ย ต้องอย่างนี้เลย <laughs> สิ่งที่ทำคือยิงหน้าไม้จน point บอสแตก นั่นคือจุดอ่อนที่สองของบอส เมื่อ point บอสแตกต้อง point แตกนะ ไม่ใช่ parry ไม่ใช่แทงหลัง แทงหลังคือ critical hit แต่ point แตกคือ ทรุดอยู่ดีๆทรุด คือโดนตีจนทรุดนั่นเอง ซึ่งถ้าลองนึกก็นึกถึงมาเลเนีย หรือบอสบางตัวในเกมนี้ ซึ่งเวลาตีตีมันเยอะๆ ทีๆภายในเวลาอันสั้น อยู่ดีๆมันจะล้ม ซึ่งอันนี้แหละคือสิ่งที่ทำกับมัน ก็ได้ใช้ หน้าไม้ปกติไปกับแหลมๆนี้ไป ซึ่งอันนี้มันมี damage สามสิบ หน้าไม้ปกติ damage ประมาณสี่สิบมั้งถ้าจำไม่ผิด ยิงเรื่อยๆจนตัวแตกทีละตัว เพราะว่าพอมันตัวแตกปั๊บ ความอึดของมันทั้งหมดจะหายไปทันที ส่วนตัวไม่รู้ เพิ่งรู้ตอนหลังเหมือนกัน ตัวแตกปั๊บความอึดทุกอย่างหายมันจะโดน strike มันจะโดนแทงตีได้มันจะโดนเวทเข้าจะโดนทุกอย่างเข้า ดังนั้น ส่วนตัวคือเป้าหมายคือทำให้ตัวแตกพออย่างที่เห็นทั้งเกมคือยิงธนู กับยิงหน้าไม้หน้าไม้ทำไมต้องเป็นหน้าไม้โดยเฉพาะเพราะว่าธนูยิงไม่ทัน ค่า point แตกของธนูกับของหน้าไม้ อาจจะพอๆกันไหมอันนี้ไม่มั่นใจไม่ทราบเหมือนกันแต่ส่วนตัวว่าน่าจะพอๆกันหรือใกล้เคียงกันมาก แต่สิ่งที่พันเล่ crossbow เฉพาะพันเล่ด้วยนะตอนเนี้ย มันทำได้เพราะว่ามันยิงสามดอกติดกันต่อให้มันต่อให้ลองนึกว่าโดนตบหน้าสามที เบาๆแบบ damage หนึ่งหน่วยแต่ว่าหน้าเราก็หันพอดีถูกปะ อันนี้คือสิ่งที่เราทำ คือทำยังไงก็ได้เอา point มันลุกลดลงที่สุดคือตบจนมันลงแค่นั้นนะ บิวก็ตามนี้เลยอันนี้คือ one shot งงเหมือนกันดูได้มาในทวิตว่า one shot จริง <laughs> ตามนั้นครับถ้ามีอะไรสงสัยก็ถามได้นะครับ กำลังคิดอยู่เอาเดี๋ยวตอนนี้กำลังนั่งคิดอยู่ว่าเราควรจะอัพ shortbow เพิ่มสักอันไหม <laughs> เพราะตอนนี้ส่วนตัวลงแต่ light อะไรลงแต่โบธรรมดามากกว่า อืมแต่หน้าไม้ หน้าไม้แนะนำจริงพันเล่ไม่ต้องคิดอะไรมากพันเล่ไว้ก่อน damage ต่อนัดเบาจริง เบากว่าของแค่บวกแปดจากบวกยี่สิบห้า พูดง่ายๆเบากว่าหนึ่งในสามเลยเออลองกว่าสองในสาม ป่ะ คือไอเนี้ยมันแรงได้อีกสามเท่าอ่ะประมาณ แปดสามยี่สิบสี่ป่ะ ใช่ยี่สิบสี่มันแรงได้อีกสามเท่า damage ของตัวนี้มีค่าเท่ากับตัวเนี้ยหนึ่งเท่า <laughs> ดังนั้น พันเล่จะไม่คุ้มค่าถ้า เราคิดในเรื่องของเปลืองกระสุนซึ่งส่วนตัวเขาไม่ชอบเหมือนกันเรื่องเปลืองกระสุนเนี่ยแต่คือส่วนตัวใช้เน้นธนูเป็นหลักมากกว่าเน้นหน้าไม้หน้าไม้จะเอาไว้ตีเน้น point แตก กับเจอตัวโล่เจอตัวโล่แล้วหมันไส้ก็ยิงแม่งรัวๆแม่ง <laughs> โหดมากโหดมากโหดมากส่วนตัวก็ความจริงอยากจะบวกสิบให้กับ Black Bow แต่พลาดใช้คำว่าพลาดดีกว่าคำนวณพลาด หินบวกสิบหยิบได้ไปอันเดียวนึกว่าหยิบสองอัน ก็เลยพลาดตามนั้นนะครับอ่า สำหรับเซตที่เหลือ หมวกหัวแดง บวกเลือดหนึ่งหน่วย ไวกอนะไวกอ ส่วนแรปเตอร์เอาไว้กระโดดยิงกระโดดการกระโดดจะ แรงขึ้นซึ่งอันนี้หลายๆคนอาจจะไม่รู้ แต่ก็แค่นี้แหละ ส่วนอันนี้ใส่ทำไม น้ำหนักพอ <laughs> แล้วให้เห็นว่าน้ำหนักพอยังไง หากัน ศูนย์จุดสาม ตัวยังใส่บอได้เลยมันขึ้นเป็นเป็นเม็ดเป็นมีเดียมไงมันเลยใส่ไม่ได้ อ่าต่อมาสำหรับอันนี้ลาตกอนซอซิลเหมือนเดิม Arrow Sting เพราะเล่นสายธนูมันต้องใช้อันนี้อยู่แล้ว Blue Dancer Charm เพราะว่าเน้น light load เพราะว่า จากตรงเนี้ยอย่างที่เห็นว่าวิ่งทั้งเกมวิ่งอย่างเดียวเลย ไอตัวนั้นก็เลย <laughs> ไอตัวน่าสงสารนึกแล้วยังสงสารไม่หายเลย ไอตัวเวท สงสารตัวเวทกระทามากโดนยิงปรักปรักล่วงเสร็จปั๊บอีกสองตัวกูไม่แคร์ยิงแต่วันสภาพถ้าเป็นเดดบายคงโดนด่าน end game เรียบร้อยแล้ว <laughs> ส่วนคอทริสแมนอย่างที่เห็นเน้นกระโดด คือกระโดดปั๊บยิงมันเร็วมาก เร็วกว่าเดินยิง หรือกลิ้งยิงได้เหมือนกันแต่ส่วนตัวใช้กระโดดเพราะว่าการกระโดดกับการกลิ้งมีค่าพอกัน แค่นั้นแหละแต่กระโดดคือเราชาร์จระหว่างกลางแล้วค่อยยิงแต่ถ้าเป็นการกลิ้งคือเรากลิ้งปุ๊บยิง กลิ้งแล้วค่อยยิงถ้ากระโดดคือกระโดดปังแล้วก็ลง ซึ่งมันยิงได้สองจังหวะด้วยไงเผื่อจะยิงสองที กระโดดดีกว่าถ้าเล่นแนว shortbow นะและเล่นระยะประชิด ชาร์จยิงธรรมดาไม่ว่าไม่ไม่ได้แย่แต่ว่า อย่างที่เห็น ถ้ายืนชาร์จยิงก็คงโดน จิ้มกระโดดดึงดึงดึงแปะ เราก็เราคงไม่ได้อยากโดนจิ้มขนาดนั้นงงเหมือนกันนะเนี่ยโดนโดนตัวมันจิ้มสักทีป่ะจำไม่ได้เหมือนกัน เพิ่งเล่นนะเนี่ย <laughs> ลืมหมดแล้วเนี่ย แต่ ไอตัวเบลด เอาจริง พอยิงไปเรื่อยๆตามันลายมองไม่เห็นมองไม่เห็นแล้วอ่ะมันบาแล้วเหรอ <laughs> ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังรับดูจ้องมองทุกอย่างนะครับมาเมื่อเจอกันบอสตัวต่อไม่รู้จะเอาตัวไหน ก็อันนี้เป็นตัวที่คนหลายๆคนบอกว่าเกลียดส่วนตัวก็เกลียดเหมือนกันแหละ จนกระทั่ง ได้ไปลองพันเล่จริงๆจังๆเพราะว่าส่วนตัวพันเล่มันมาก็กึ่งกะแบบปานกลางเกมซึ่งส่วนตัวเล่นเน้นเคลียร์ทุก area เรื่อยๆก่อนแล้วเน้นตามตาม quest การไปถึงจุดนั้นมันเลยช้าหน่อย แต่พอได้มาก็คุ้มค่า นะครับอ่าท่านให้ดู สำหรับตำแหน่งพันเล่นะครับพันเล่เผื่อไว้ก่อน ตำแหน่งของพันเล่จะอยู่ตามมาตรงนี้ ไม่ใช่ Hermit Craftsman Shack ถ้าจะไม่ผิดอยู่ตรงนี้เลยพันเล่ crossbow นะ crossbow หน้าไม้ไม่ใช่ธนู ถ้าพันเล่ bow จะอยู่ที่ ไหนวะแถวนี้แหละ ไม่ไหนก็ อันไหนอะ นึกไม่ออกอะ หรืออันนี้เอ้ยดูดีลืม อ๋อนี่นี่นี่ first มันอยู่บนหอแต่แล้วว่าอยู่บนหออยู่บนหอที่มีมีคนยิงธนูตัวพื้นฐานอะไรเงี้ยยิงหน้ามาบาลิสต้าแต่ว่า มันมีจุดที่คนเศร้ากันเยอะๆอันนั้นคือแผนพันเล่ bow ธรรมดาส่วน Black Bow หาจากไหน โซนในนี้เลย ซึ่ง ถ้าจะไม่ผิดใกล้สุดคือ Avenue Up Balcony และกระโดดขึ้นดาดฟ้า เรื่อยๆ ซึ่งแนะนำว่าไปดูหาคลิปเอาดีกว่า น่าจะง่ายกว่านะครับ แต่ถ้าอยากให้ทำคลิปพวกนั้น เดี๋ยวเขาจะไปทำคลิปหาคลิปเพิ่มอีกทีแล้วกันเนาะ ส่วนที่เหลือ ของที่เหลือหาจากไหน ขอบอกเลยว่าอันนี้จำไม่ได้ อันนี้จำได้ไหม ก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน อ๋อจำได้แล้วจำได้ สำหรับคนที่ใช้ใช้เซตนี้นี้นะ Radagon Soreseal หาจากไหน Radagon Soreseal หาจาก fort ในนี้ ขึ้นชั้นบนสุด มันจะมีสามประมาณรูประมาณสามถึงสี่รูให้ลง ลงรูที่กระโดดลงแล้วมันเป็นพื้นรอง เดินตามทางไม่ดีทางเนียน ชั้นล่าง กระโดด drop ลงไปจะเจอชิ้นนี้อันหนึ่งให้เก็บ ส่วนอันที่สองจะเป็นตัว ธนูแรงขึ้น ธนูแรงขึ้นอยู่ตรงนี้เลย บนหอ มันจะมีตัวยิงหน้าไม้สองตัวที่ถือดาบ ถือโล่ และขึ้นไปบนอีกทีจะเจอตัวหอกสองตัว และมีตัวกดสติอีกสองตัวถ้าจำไม่ผิด แค้นมากเลยบอกตรง ตายเพราะตกตายกระโดดจิ้มแล้วผลักลงไปตายกี่รอบแล้วก็ไม่รู้ กับชิ้นสุดท้ายชิ้นไหนวะ Claw Talisman Talisman เอ่อ Equipment Load จำไม่ได้จริงๆ อันนี้ลืม อันนี้ขอโทษจริงๆลืมจำไม่ได้อะไร Claw Talisman จะอยู่ที่นี่ กระโดดจาก Rampart Tower มันจะมีทางกระโดดซึ่งเป็นทางลับ ซึ่งแนะนำว่าไปดูคลิปดีกว่าจะหาง่ายกว่า เพราะว่านี้ค่อนข้างลับเลยแหละ คนหาเจอก็เก่งมาก ส่วนตัวก็ หาไม่เจอ แล้วก็อยู่ดีก็มันไม่มี ก็นั่งสงสัยว่าเราเจอ กิมมิกหลายอย่าง มันไม่มีกระโดดตีแรงขึ้นเลยเหรอ พอลอง search มี และอยู่ที่นี่ รู้สึกเลยว่า ผมตาถั่ว เย่ bye bye เจอกันครับ